สวัสดีครับคุณเกา
อ๋อหวัดดีหวัดดี
เจ้าหมอนี่ไม่ค่อยสบายนะครับไม่ยอมกินอาหารคงต้องเรียกหมอมาดูแต่ไม่มีปัญหาหรอกครับ มันจำคุณได้ด้วยนะเนี่ย
อืม รู้ไหมผมซื้อม้าตัวนี้มาราคาเท่าไหร่ สามล้านเชียว เงินซื้อม้าแบบนี้ได้สิบตัวเลยทีเดียว
คุณก็เป็นคนตาถึงจริงๆนะครับแต่มันก็ชนะให้คุณมาหลายเที่ยวแล้วนะ
ที่ฉันซื้อมันมาน่ะไม่ใช่เพราะอยากจะให้มันชนะหรอกนะ รู้ไหมทำไมที่ได้ซื้อมันมา เพราะครั้งแรกที่ฉันขี่มันมันพยศให้ฉันตกม้า เมื่อมันยิ่งไม่ชอบฉันฉันยิ่งอยากจะได้มัน ดูสิมันทำอะไร มันกำลังเลียมือของฉันน่ะมันจะไม่มีศักดิ์ศรีซะเลยนะ โอกาสที่มันจะสบายต่อไปน่ะหมดแล้ว
คุณเกา คุณเกา คุณเกาครับ
จัดการฝังมาซะให้เรียบร้อยแล้วจะเอาตัวใหม่มาให้ฝึก